สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยนะครับลูกเป็นอย่างไรกันบ้างครับยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับเด็กๆไปไหนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมแมสนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับลูกวันนี้นะครับครูปั๊มจะมาสอนเด็กๆเรื่องการจับใจความชุดที่3เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เตรียมสมุดจับใจความไว้พร้อมนะครับลูกแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้เรามารู้จักคำศัพท์ของเรา3คำเช่นเคยครับคำแรกวันนี้ครูปั๊มเสนอคำว่า บุตร หมายถึงลูก บุตรหมายถึงลูกคำที่สองครับลูกอุปการะ อุปการะหมายถึงช่วยเหลือเกื้อกูล คำสุดท้ายนะครับลูกคือคำที่3นะครับก็คือคำว่าอาภัพ อาภัพหมายถึงตกอับอีกรอบนะครับ นะอาภัพหมายถึงตกอับครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับเด็กๆได้คำศัพท์เพิ่มไปอีก3คำเด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนฝึกอ่านให้คล่องนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจับใจความกันนะครับก่อนที่จะเรียนนะครับครูปั๊มมีวิดีโอมาให้เด็กๆชมก่อนในเรื่องของจับใจความตามครูปั๊มมาเลยครับ
การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อหาสาระของเรื่องว่าเรื่องราวที่อ่านนั้นมีสาระสำคัญ มีเนื้อความว่าอย่างไร และอาจมีข้อคิดหรือคำสอนจากเรื่องอันเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านในแง่ต่างๆ ที่จะได้รับพร้อมกันไปด้วยจ้า
เราจะมีวิธีการอ่านอย่างไรบ้างคะ
ไม่ยากเลยลูก แค่จอยจะต้องสรุปสาระสำคัญของเรื่องในลักษณะการย่อความตามขั้นตอนจ้า
แล้วขั้นตอนในการอ่านมีอะไรบ้างคะ
ตอนแรกจอยจะต้องตั้งใจอ่านมีสมาธิในการอ่าน อ่านเรื่องราวนั้นๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง แล้วสรุปหรือจับใจความสำคัญว่าเป็นเรื่องอะไร มีใคร ทำอะไร กับใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำอย่างไร หลังจากนั้นก็ทบทวนความบางตอน หรือสาระบางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจให้เข้าใจ แล้วสังเกตดูว่าผลสุดท้ายของเรื่องนั้นๆ เกิดอะไรขึ้นบ้าง และพิจารณาว่าเรื่องมีสาระหรือความสำคัญอยู่ที่ใด มีแง่คิด คติธรรม หรือคำสอนแก่ผู้อ่านอย่างไรบ้าง สุดท้ายจอยจะต้องสรุปความคิด ทำบันทึกช่วยจำ ย่อความ ตอบคำถามจ้า
โอ้โห ยากจังเลยค่ะพ่อ
ไม่ยากหรอกลูก ถ้าจอยตั้งใจทำ ถ้าอย่างนั้นลูกมาเริ่มอ่านเลยดีกว่า
ค่ะพ่อ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าการอ่านจับใจความนั้น จะต้องพยายามสรุปเรื่องที่อ่านว่าเป็นเรื่องอะไร มีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และการกระทำนั้นเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนี้ควรจะพิจารณาต่อไปว่าเรื่องที่อ่านมีสาระสำคัญอะไร มีข้อคิดอะไรที่เป็นประโยชน์ มีคำแนะนำสั่งสอนอะไรบ้าง น้องๆจะต้องหัดพิจารณาไปด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆเด็กๆได้ความรู้มาใช้ในการอ่านจับใจความชุดที่3ของเราแล้วใช่ไหมครับเด็กๆครับวันนี้เด็กๆเตรียมนะครับแบบฝึกหัดจับใจความขึ้นมานะครับแล้วก็เด็กๆเปิดไปชุดที่3นะครับชุดที่3เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมครูปั๊มเลยนะครับมาเลยครับวันนี้การอ่านจับใจความของเราคือกระต่ายป่ากับกบ นะครับเดี๋ยวอ่านพร้อมครูปั๊มเลยนะครับค่อยๆชี้ตามไปนะครูปั๊มจะไม่เขียนบรรทัดให้แล้วเรามาดูกันว่าเด็กๆจะตั้งใจหรือเปล่านะชายนาร้างข้างป่าละเมาะไม้ยังมีฝูงกระต่ายได้อาศัยเที่ยวหากินนานช้ามาแต่ไรถ้าเห็นใครแม้วัวควายใกล้เข้ามา ก็หวาด ว่าเขาจะทำร้ายตนต่างดิ้นรนวิ่ง ซ่อนในพงหญ้า ต่อนะครับทำดังนั้น กันอยู่ตลอดมาจนระอาทรมานรำคาญใจ ปรึกษาว่าอยู่ไป ไม่เป็นสุข ตื่นเต้นทุกเช้าค่ำ กระไรไหว ครูปั๊มมาเลยนะครับจึงพร้อมกันคิดว่าถ้าตายไปคงจะไม่ลำบากดังเคยเป็นต่อนะครับ ชี้ตามครูปั๊มทันนะพอรุ่งเช้ารีบวิ่งไปลำธาร คิดโดดน้ำประหารตัวก็เห็น ฝูงกบกลัว โดดหนีอย่างลำเค็ญกระต่ายเห็นชะงักงันพลันเจรจา ตัวหัวโจกร้องว่า พวกเราช่างโง่เขลาโทษตัว เสียหนักหนา ต่อนะครับ อันการตื่นตกใจในพนาใช่ว่าจะเป็นเราแต่พวกเดียว ถึงสัตว์อื่นก็ ขยาดขลาดเหมือนกัน ถึงกระนั้นฆ่าตัวใหญ่ให้หวาดเสียว ว่าแล้วฝูงกระต่ายอันประเปรียวก็กลับเที่ยวหากินถิ่นชายนาเพราะฉะนั้นเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆกลับไปอ่านเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งรอบเพื่อให้เด็กๆอ่านคล่องขึ้นนะครับแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปอ่านครูปั๊มจะมาพามาทำแบบฝึกหัดก่อนครับเด็กๆเปิดไปหน้าถัดไปเลยนะครับเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยครับเด็กๆมาดูที่ข้อ1นะครับเขาถามว่าฝูงกระต่ายอาศัยอยู่ที่ใดเด็กๆตามครูปั๊มทันใช่ไหมครับ ฝูงกระต่ายเนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดครับลูกอาศัยอยู่แถบทุ่งนาริมป่าละเมาะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายต่อไปข้อที่2ครับเด็กๆช่วยครูปั๊มอ่านหน่อยนะครับ ฝูงกระต่ายได้รับความทุกข์จากเรื่องใด เรามาดูกันครับความทุกข์ของฝูงกระต่ายคืออะไรครับกลัวว่าอะไรนะครับกลัวจะถูกสัตว์อื่นรังแกเห็นไหมครับแม้แต่วัวควายเข้ามากินก็ยังหนีมันเป็นความทุกข์ทรมานมากๆเลย ข้อที่3นะครับโจทย์ถามว่าเหตุใดกระต่ายทั้งฝูงจึงคิดฆ่าตัวตายพร้อมกันมีช้อยมาให้เลือกนะครับเพราะอะไรครับลูกเพราะอะไรตอบข้ององูนะครับต้องการหนีให้พ้นจากความกลัวนั่นเองครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยคิดฆ่าตัวตายพร้อมกัน เรามาดูข้อที่4ครับเขาบอกว่าฝูงกระต่ายคิดฆ่าตัวตายโดยวิธีการใดโดยวิธีการใดนะครับลูก มีช้อยมาให้เลือก ก็คือจะกระโดดลำธารนั่นเองครับลูกเก่งมากคือข้อกอไก่ครับเย่ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยครับ ต่อไปเขาบอกว่าข้อที่5นะครับข้อที่5ถามว่าฝูงกระต่ายได้ข้อคิดจากสัตว์ชนิดใดจึงทำให้เลิกล้มความคิดที่จะฆ่าตัวตาย มีปูนะครับมีกบมีกุ้งมีปลาเพราะฉะนั้นเจ้าฝูงกระต่ายไปเจอใครครับเจอ กบกระโดดหนีนั่นเองก็เลยคิดเลิกล้มเลิกที่จะฆ่าตัวตายครับ เรามาดูข้อ6และข้อ7ราแปลว่าอะไรครับแปลว่าอาการเบื่อหน่ายรำคาญใจนั่นเองครับหัวโจกล่ะเด็กๆแปลว่าอะไรครับ แปลว่าหัวหน้าที่มีพฤติกรรมเกเรโดยเฉพาะเขาจะใช้คำนี้กับวัยรุ่นนะครับที่มีนิสัยเกกมะเรกเกเรนะครับ เรามาดูข้อ8ข้อ8เขาบอกว่าให้ เรียงลำดับเหตุการณ์จากเนื้อเรื่องที่อ่านให้ถูกต้องเด็กๆเรามาดูกันครับ มีให้มา4ตอนนะครับ ที่1เขาบอกว่าฝูงกระต่ายพบฝูงกบกระโดดหนี ข้อ2นะครับฝูงกระต่ายเลิกคิดฆ่าตัวตายข้อ3ครับฝูงกระต่ายกลับไปหากินที่เดิมข้อ4ครับฝูงกระต่ายพากันไปที่ลำธารเรามาเรียงลำดับกันเลยครับว่า เหตุการณ์ไหน นะครับเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเกิดหลังเด็กๆช่วยครูปั๊มคิดด้วยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรนะ ที่เกิดก่อนเกิดหลัง เรามาดูพร้อมกันเลยครับลูกเรามาดูพร้อมกัน ทีนี้นะครับ คำตอบก็คือคอควายครับถูกต้องนะเพราะอะไรถึงตอบคอควายเพราะว่าฝูงกระต่ายพากันไปที่ลำธารก่อนถูกต้องไหมแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับคิดว่าจะกระโดดลำธารแล้วต่อด้วยเป็นไงครับเจอ เขาเรียกอะไรนะเลิกคิดตัวฆ่าตัวตายเพราะว่าเจอกบก็ กลัวเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาหากินดังเดิมนะครับ8ข้อนี้ใครทำทั้ง8ข้อนี้ใครทำถูกบ้างครับยกมือให้ครูปั๊มดูหน่อยเย่เก่งมากเลยครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันนี้ครูปั๊มต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย